Did you get ready in the dark or something?
เอา จักหน่อยดู เอาแบบว่าเอาแบบตัวไล่ดู
'Cause you look like a beautiful nightmare.
ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหม
Don't you know?
ขับ
จานเหรียญบ่คือ
รถมากับพ่อพ่อว่าไงบ้าง พ่อฝึกให้ไหม
แต่ก็ต้องไป
แกดูเยอะๆ
มันเป็น เริ่ม
เบิ้งอันเบิ้งซีเบิ้งในอ่ะนะเบิ้งในซีดีที่พ่อเรียนไว้นะ
ในมากระทัดนี่บอก
แม่จังสิเบิ้งง่ายกว่ากัน อ๋อ
มากระทัด
แต่ได้บอกฮุง
Don't judge me. I just wish he knew.
เขาเฮ็ดเป็นสไตล์เขาเลยเป็นภาคใหม่ไปเลยน่ารักใน feel ของหนูเลย
That's just like me.
ใช่
นะนะ
เออ เล่นเล่นไป step ตัวเองเลยมันจะได้มันสิขนาดใดที่ว่าเรียนออกมาเป็นของเจ้าของมันสิน่ารักกว่าแล้วมันสิออกมาได้ดีกว่าไง
เพราะผมสิเล่นจังไหนนะว่าบินเนี่ยเด้ ห่างกันประมาณนั้น8เต้าอะโลด
เออ
เล่นกับตาป่ะ
พ่อใหญ่บ้าง
โอ้จะให้จัดปลาก่อนได้ มึงบ่คิดอยากจะเปลี่ยนเนี่ย
I think you're really cool.
ไม่ได้แต่งหน้าแต่ต้นหรอ
Yeah, that's what I said.
ฝากพี่น้องหน่อยฝากพี่น้องติดตามสุดใจหน่อย
You break it, you bought it.
ฝากติดตามครับฝากติดตามสุดใจภาคตอนปลายนะครับ
ตอนต้น
ตอนต้น
ตอนปลายผมนั่งหัวเถือกอยู่บน เนาะ
ชีวิตพี่
ผู้ใดรับ
<laughs> ผู้ใดผมหน่อยก็รับรวด โอ้เอาฝากหน่อยนะพี่น้อง
ฮะ
กับต้าวหยอง ยุคลเดชบทสุดใจ ถ้าไม่เริ่มก็ไม่เป็นถ้าไม่หัดก็ไม่เก่งเนาะ มิฉะนั้นต้องเริ่มไปแต่พี่ละพี่น้องเบิ่งความน่ารักของสุดใจเลย โกงแบบน่ารักน่ารักนี่ สุดใจตอนต้นกับสุดใจตอนปลายหน้ามะกายกันหลายเถอะ บ่ได้อยู่ในโค้งเดียวกันเลย คือพ่อใหญ่
ตอนกลางนี่ข้างหลังไป ตอนกลาง
เดี๋ยวพวกหยัง
ไปอันนั้นเด้อ
ติดแขนตี เสียว่าเขากล้องปะนะ ตอนมาคอนแค่
ปานจะเรียนตัดหน้ามาดิ
ฟังกันนั่นน่ะ
เหยียบใส่ ม้วนนี่เนาะเจ้าว่าบ่
มวน สุดอยู่กับนั่น
มันสุดๆเลย
เรากับว่าจีบได้เดียวเนาะ
ตอนนี้
ตั้งใต้เวที
บ่เว้าถึงเรื่องอันนั้นเว้าถึงอันพี่หน่อยร่ำไป
ฝนตกแห้งน้ำมัน
มันสุดอยู่กับหันแล้วเนาะ
สุดใจตอนต้นตอนไป
ปูแพ้ลังปูแพ้เราคืออะไร คนละยุคเลยเนาะ
คนละยุคเลยอะค่ะ
Did you get ready in the dark or something?
รุ่นอินเตอร์คือรุ่นอินเทอร์เน็ต
'Cause you look like a beautiful nightmare.
กับรุ่น RCD แหม รุ่นขี่เกียนไปล่ำ
ดีนะว่า
กับรุ่นขี่รถไปล่ำแหม
ดีนะว่ารุ่นอัดซีดี รุ่นอัดเทป เอาเดี๋ยวเอากับเอาเดี๋ยวอัดซีดีเพิ่นอยู่ดี
เอาปีนั้นคันบ่ลงหนีจากระเบียบก่อนก็สิได้อัดส่งท้ายอยู่เรียงบวงกลับนะ อันนี้ลงก่อน
ก็สิเหยียบเหล็กแล้วนะ
กาว่าสิตีขึ้นไปสินะคันว่าบ่ถึงหนูก็
แม่ จะแม่น้ำไม่ยังน้ำกิน
น้ำนิ่งไง
Don't judge me.
เอา ก่อนนึงดู
I just wish he knew.
เอาจักหน่อย พ่อเป็น อันพ่อเป็นแอปเปิลดู
That's just like you.
เอาให้แน่เอาให้แน่
ผลไม้
ถามจุดไหนต่อจุดนี้แต่งหน้าง่ายบอกว่าไอ้มุตุบ้าอยู่นี่สามคนนี่
เอาพอเหลียวเป็นคุณแม่เราไปหาเหรียญก่อนแล้วลูกแม่ว่าถ้าเด็กโยกรักมา แล้วติดตุ่มอยู่
ก่อนมาเรียกแขกว่าเอาบอก อัน สุดใจบ่มีก่อนล่ำมีก่อนเดียวตอนกลับ
พญาพเยอมุนันดีคำตัน ตูกต้นมุนันดี
น้ำมาเข้าเหมือนมันเป็นบาอนาสาเห็นไปทั่ว
เออตรงตุย น่ะมาดู
ซาดบ่เจียมกระ
เต้า
มันคงไต่ถูน้ำข้าวนี้ได้บ่
แม่นเอาเป็นอะไรเจ้าของไม่ได้ออกแล้วขอเจ้าของเป็นผู้มา แม่น
ให้เขาว่าอันบ้าบ่ต้องว่า